เครื่องอบจานจาก Jowsua ฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า เชื้ออีโคไล เชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรียต่างๆ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มไม่จัดไม่ได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับกล้วยรีวิวอีกแล้ววันนี้กล้วยมีเครื่องอบจานจาก Jowsua มาแนะนำให้เพื่อนๆกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆบ้านที่มีเด็กเล็กและมีผู้สูงอายุที่ต้องดูแลจะต้องดูแลเรื่องความสะอาดเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกล้วยมองว่าเครื่องอบจานเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องอบจานเครื่องนี้นะคะ สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ทั้งขวดนมจานชาม แล้วก็ของเล่นหรือแม้แต่กระทั่งของใช้ของผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ แล้วสำหรับเครื่องอบจานจาก Jowsua ตัวนี้นะคะ กินไฟน้อยมากๆเลยค่ะ แค่ สองร้อยแปดสิบ วัตต์เท่านั้นเอง กับโหมดการทำงานที่มีให้เลือกทั้งหมด สี่ ฟังก์ชัน สำหรับการใช้งานนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่กดปุ่มเปิดการใช้งานนะคะ ก็จะอยู่ที่ฟังก์ชันที่หนึ่งค่ะ โหมดที่หนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ความร้อน เจ็ดสิบ องศาทำงาน สามสิบห้า นาทีค่ะ และความร้อนภายในนะคะ ก็จะเป็นลมแบบหมุนเวียนค่ะ ฟังก์ชันที่หนึ่งนี้เหมาะสำหรับการใส่จานแบบพอดีพอดีไม่ล้นค่ะ แล้วถ้าจานน้อยแบบนี้ล่ะ ก็กดสองครั้งเพื่อเปลี่ยนไปที่โหมดการทำงานที่สองค่ะ การทำงานของโหมดนี้นะคะ ก็จะทำงานอยู่ที่ ยี่สิบห้า นาที แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆใส่จานแบบล้นๆแน่นๆเลย กดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปที่โหมดที่สามค่ะ ก็จะทำงานอยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะแค่เป่าด้วยลมเย็นเป่าให้จานแห้งไม่ฆ่าเชื้อนะคะ ก็กดไปที่ปุ่มโหมดที่สี่ค่ะ เพราะปุ่มนี้จะทำงานอยู่ที่ สิบ นาทีสำหรับลมเย็นค่ะ จานเปียกๆมาก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะต้องมานั่งเช็ดทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เครื่องทำงานเสร็จนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะแห้งค่ะ และตรงนี้ก็จะมีถาดน้ำค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะแกะถาดนี้นะคะ ออกไปเททิ้งได้เลยค่ะ ว่าจะเป็นของเล่นเด็ก แปรงสีฟัน ตะเกียบหรือช้อนส้อมเป็นของที่เราจะต้องหยิบใส่ปากกันทั้งนั้นเลยฆ่าเชื้อง่ายๆโดยการใส่เข้าไปในเครื่องอบจานได้เลยค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วก็เปิดทำงานได้เลยค่ะ ตอนนี้เครื่องก็อบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ แห้งสนิทเลย และที่สำคัญนะ ตัวตะแกรงตัวนี้นะคะทำจากสแตนเลส food grade นะคะ สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้อีกด้วยค่ะ ดูสิคะข้างล่างน้ำที่เปียกเมื่อกี้แห้งหมดแล้วค่ะ แล้วน้ำหายไปไหนอยู่ตรงนี้นี่เอง อย่าลืมนะคะ ซื้อของแท้ต้องซื้อจาก Jowsua Official ใน Shopee Mall ค่ะ เพื่อนๆที่อยากได้นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นจาก Shopee ราคาคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวกุ้ยใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง กดตามเข้าไปซื้อกันได้เลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยค่ะ และตอนนี้ก็มี TikTok แล้วอย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะ วันนี้เรื่องช็อปเรื่องกล้วยให้กล้วยพามาช็อปที่ Shopee ออนไลน์ค่ะ